สวัสดีครับ สวัสดีครับปีเตอร์เองสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับป๋าอ้วนครับ
มื้อนี้คือเก่าครับมื้อนี้คือเก่าครับ ปลาอ้วนแอบแซ่บ
ครับผม
เบ้ย
เจ้าของวงดนตรีมาลีลาขอนแก่น
แอบ
ครับผม
ครับผม
แซ่บ
มื้อนี้สิมาพาพี่น้อง มาเบิ่งวิธีการ
แอบกับหลอยคือกันบ่
เฮ็ดหยัง
อ่าเมนูก้อยหอยครับ
เมนูก้อยหอย
หอยนี่หอยหอยลูกครึ่งเนี่ยครับป๋าอ้วน
คือวางสั่น
หอยเชอรี่ ฟังฟังแต่เสือมาเลย
โอ้ โอ้เนาะลูกขึ้น
ถ้าหากถ้าหากหอยหอยไทยก็ต้องหอยปังหอยหน้าอืม
อืมหอย น้ำหวานจังซี่ติ
ครับผม
เนี่ยยังสิเฟี้ยไปหาน้ำอยู่
หอยน้ำ
หอยอาอายไหมนี่
เฮ็ดใหม่ <laughs> บัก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 ฮะ ครับมื้อนี้สิก้อยหอยครับวัตถุดิบเฮาก็ต้มเรียบร้อยครับต้มเรียบร้อยนี่
ครับผม ครับผมครับป๋าอ้วนโชว์โชว์หอยนะครับ
นี่ อันนี้ปีเตอร์เองเป็นคนไปเก็บมา
โชว์หอย
ครับผม
ปลาอ้วนมีหอย
หั่นเรียบร้อยต้มใส่เกลือ
ครับผมเรียบร้อย
สุกแล้วเอาตาออกแล้ว
หั่นล่างเรียบร้อยครับผม
คือการสิก้อยหอยเชอรี่เขาต้องเอาตาออกก่อนเพราะว่าลางคนว่ากินหอยมันเมา
แมนครับ ครับ
ปวดหลัง
แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้เมาย้อนหอยหรอกครับผม
เมาหยัง
เมาย้อนอันนี้ล่ะ
นี่ครับผม มาเอาเขาเร็วๆนะครับในสปอนเซอร์
อ่า ผู้จัดผู้จัดการข้าวหอมตะวันแดงครับ เห็นคลิปนี้แล้วส่งมาจากลังนี่เด้อ
บัดนี้สิ ผ้าปรุง
ครับ
อันดับแรกเขาครับ เอานี่ตัว
บ่มีแป้งเนาะพ่อหน้าหนาก่อนไหม
ก็เป็นหยังดอกแป้งมันขึ้นกับมาอยู่ ใส่พริกป่นครับพริกป่น
ครับผม
เขาเฮ็ดบ่ต้องใส่หลายเขาเฮ็ดไว้หน่อยๆก่อนถ้ามันบ่ถ้ามันบ่เผ็ดเขาก็จังเติมใช่ไหมเนาะ
ครับผม
อืม คนเอาเข้ามาใส่น้ำปลาแดก
หันโลโก้นี้ก็ได้เด้พ่อ
มัน
เออของเขาของของเขาว่าท่านได้สนับสนับสนับสนุนบ่หรือบ่ใส่
โอ้ หัวก็มีใส่
อิหยังก็
น้ำปลาแดก
โอ้
ข้าวคั่วครับข้าวคั่วหอมๆนี่ครับ
โอ้ มันก็มากแล้วเนาะ
หอมครับผม
ครับผม กันปิวใส่ตากล้องแล้วบ่ล่ะ
อัน คนจักหน่อย
ครับผม
เมื่อกล้องให้เพิ่มจิตเด้อเราเด้อมันมือสั่นเด้อ
อ่ะ
อันเกลือนี่ใส่แต่ที่แรกแล้วเกลือใส่แต่ที่แรกแล้ว
เกลือ
อ่าเขาสิเป็นน้ำปลาแทน
เกียร์
อืม
เขาสิใส่น้ำปลาแทน
ใส่ปลาแท่นเพราะว่า
บัดทีนี้มันจะเป็นช่วงสิมันสิแห้ง ดังนั้น
ข้าวคั่วหอม
เขาสิใส่นี่จัก
นี่
สูตรลับเฉพาะของปีเตอร์เองโอ
สอง ครับผมจักสอง
สูตรสูตร้เด็ดสูตรลับ
จักสองครับพี่ครับผม
ลองทับพี่เอาใส่ใส่ใส่เอาที่มา
ได้ครับ
สูตรมันเป็น signature เลยมั้งครับนี่
ใช่ครับผม
มันจะออกหวานอำลำสิ
ครับผมมันจะเป็นพี่จังโลกหนังเลยครับ
เป็นไงลงหน่อย
เอาเมเจอร์ด้วยกันนะครับ
โอ้หา
อันนั้นเมเจอร์ซีนีเพล็ก
หาทางคนไฟละรับมุกว่าท่าน
ครับผมแล้วเขาก็
คนก่อน
ครับผม
ให้ มันเข้ากันก่อนเขาจังนั่น
ครับผม
หอยนี่ไปเก็บมาน้ำธรรมชาติแต่ว่า เขาไปเอาหอยเขาต้องไปเบิ่งว่าน้ำบ่อใดมันสะอาด
ครับผมแมนครับ
ถ้าน้ำบ่สะอาดเขาก็จะเอามากิน
ครับ
เพราะว่า ถ้าเราเลี้ยงหอยนี่หอยหอยส้มนี่มันเป็นหอยลูกครึ่งหอยเชอรี่
ครับผม
มันมีหอยแนวหนึ่งเบาลังเมื่อกล้องละมักมัก
หอยหอยอีหยังครับผม
หอยบ่มีหมี
หอยอ้าว
ไว้ไง
ไปไง มานี่ก็น้ำปลา
มันมีหอยอันหนึงเนี่ย
ไว้หยังครับ
ท้องช่วงนี้ตำรวจเขา จับอยู่
นี่หอยยังครับ
หอยหยังหอยนางรม
ว้า
กูมาถึงอีกแล้วกูมุกมาถึงอีกแล้ว
เลิกอยู่เลิกอยู่
ตลกคณิตศาสตร์ตัวนี้ เนี่ยหอดบ้านหอยหอย
เดี๋ยวเออเมียวัดบ้านยังคืนนะหัวน้ำกวน
ครับผม หอยนางรมแปลว่าอย่าง
เอ่อเอ่อพ่อพ่อเห็นว่าที่เขาอยู่น้ำต้นขามต้นหยางนะพ่อ
อืมครับ
หอยนางรมหอยโซเบนี่นะ
ว่า
อืมหอยนางรมหาทางคน
โอ้ย
เออ
เอ้ยจังสิล่ะเนี่ยหอดบ้านคิดพ่อดีป่ะ
ไปแล้ว
ตลกคณิตศาสตร์หัวน้ำก้น
หัวน้ำกลน
อันนี้ตลกคิดได้ใจ
ครับผม
โอ้ยปีเตอร์เนี่ยเจ้าหยอดมาแต่ละมุกนี่คน คือพระท่านดีป่ะ
โอ้ยหอมหอม
บอกเลยว่า หอมหอมของหอมบ่ปลา
ข้าวคั่วหอม
ของปลาอ้วนหอมบ่ครับ
หอย
โอ้โอ้บ่ นี่แม่หอมนี่
โอ้ หอมกินหอยโอ้หอมกินหอยครับหอม
ครับผม ต้องบอกว่า
เอาเลย
เออแล้วแสบตาเราเนาะ
คิดพ่อคิดพ่อเพียงพันศักดิ์
ครับผม
อืม มันควนมันเลยแสบตา
อันเจ้าว่าเลี้ยงนี่ หอยหวนส่วนให้หอมหอยนั่นเนี่ย
เก่ง
อืมสาวจันทร์ก้างกบไหม
อืม
เขาลองวางที่ละ
ผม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 อย่างเงี้ยมาแล้วอยากรับอันพิธีกรครับอยากรับนักร้องด้วยเหรอพ่อ
บ่ว่าท่านในเฝ้าหรอกเดี๋ยวไปก่อน แต่ว่าท่านในเฝ้า
ผมได้ยินว่าเราอยาก
บีบบักนาวใส่ยักน้อยครับ
ต้องการคนเพิ่มครับผม
บักนาวนี่ก็มาแต่สวนหลังบ้านหลังบ้านครับเพราะว่าปลูกไว้หมดทุกอย่าง
ครับผม
ปีเตอร์เองเราเป็นคนขยันตัว
สวนหลังมันยายเข็ม
ว่างๆเราก็สิ เฮ็ดเฮ็ดมันสวนผสม
ครับผม
ให้หน้าสวนผสม
ไอ้หน้าสวนผสมมีวัตถุอย่างครับอยู่
บอครับ
โอ้
บอ
หั่น
หอม
บอของของผมของผมไปอันไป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 ผสมพันธุ์กับสวน
เฮ้ย
เลยเป็นสวนผสม
กลิ่นหอมขึ้นมานี่
น้ำลายเริ่มแตกแล้วครับ
เตะดัง
หอยไม่เคยเหม็นสำหรับผม
ครับผม
รสชาติมันน่าดมนิยมดมแต่หอย
ใส่ผักเข้าไปนี่สีเริ่มมีแบบสีสันก็นี่ครับ
สีสัน
ครับผมแต่ว่า
เขาต้องสร้างสีสันด้วยการใส่ผัก
เอาเยอะเอาเยอะจะโกงมั้งครับป๋า
เดี๋ยวก็ซิมหมดก่อน
ผม
มันนัวไป
ลองชิมมึงหน่อยครับ
คือว่าท่านเห็นใส่ผงชูรส
เออนั่น
น่านั่นนั่นแล้ว โอ้ยน้อง
ใส่กันใส่กันใส่กัน
อ๋ออีหลีอีหลีผมท่านได้เห็นเนาะ
ใส่หลายแซ่บหลายใส่หลายแซ่บหลาย
คือบ่ปล่อยเราชิมก่อน
ยายกำลังสิทวง
อาจารย์ คือบ่ปล่อยป๋าเราชิมก่อน
อ่า
แต่ว่ามัน
เอา จะคือเป็นจั่งซี้บัดสิวะ
มัน มันหลายอย่างครับพี่น้องมันหลายอย่างมันก็เลยลืม นี่เชฟปลาอ้วนแอบแซ่บนี่
อันนี้อันนี้ก็หอม อุ้ย
สิ่งที่ขาดว่าได้มานี่กินกับหอย
โอ้ผักผักอะไรครับ
ผักติ้ว
ผักติ้วโอ้โห
ผักติ้ว
ผักติ้วก็มีครับผักติ้ว
This is เปียกติ้ว
ดีดีแต่ผักติ้ว ซิมก่อน
ภาษาไทยเอิ้นว่าจั่งใดครับผักติ้ว
เอาชิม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 หน่อย
ผักติ้วสิ
ครับผม
ภาษาไทยกับผักติ้ว
ว่า
อืม มาไหนวะ
ท่านได้ซิมอยู่
มาไหนโอ้ย
ทางคน
อะไรครับเอาก็ชิมก็ชิมหลายแต่
อื ม
จั่งใด
ถามทำไม
กิน กินหอยแรงดี
กินหอยแรงดีกินหมีแรงถอย
อู้หอมข้าวคั่ว
เขาเขาเป็นตาใส่บางหน้าหรือว่า
เดี๋ยว
ข้าวคั่วหอม
สมไป
เขาต้องซิมหลายคนเด้
ต้องสมจักหน่อยต้องสมจักหน่อย
เพราะว่าสันเซียวก็ไม่อ้วนนี่แต่เก่านี่ สมัยคิดพ่อสมัยสิบกว่าปีขึ้นหลังไปอยู่สหรัฐอเมริกา
ครับผม โอ้
เขาจ้างให้เป็นเชฟ
สหรัฐมีหอยเดียว
ก้อยหอยนี่บ่ครับ
ว้ายหอยสหรัฐมันมาหอยหน่อยๆดิ
เออ
เฮีย
สองมือ
หอยเชอรี่เนี่ย
เออหอยสหรัฐมันเป็นหอยเชอรี่
หอยอีหอยอีเชอรี่นะเนี่ย หอยอีเชอรี่นะเนี่ย
สองมือ
ยังกันว่าท่านได้เลิกกับเขาอยู่ที่อีเชอรี่นั่นน่ะ
ไปว่าจะเลือกมันเราก็คิดว่าหอยมันเนี่ยละ เอาปีเตอร์สิมึง
คนโดนมันสิคายเคียง
เอามันบ่ค่ายดอก
อย่ามาจังสันที่ได้ผม
เอาเลยครับ
ผักยัง
เคยได้ผมมา
ใส่ผัก
ครับผม
บ่ขาด
ใส่ผักใส่ผัก
ใส่ผักออกไปแซ่บเลย
บ่ บ่ขาดบ่เหลือบ่เหลือเท่าเก่า
ครับผม
นี่ครับผม
เอา ล้างคอ
เดี๋ยวเห็นว่าเป็นไร
ปลาอ้วน
เห็นว่าข่อยก็เป็นคน เห็นว่าข่อยก็เป็นคนมักเหล้ามักยาปานนั้นเด้ปีเตอร์
คุณน่ะเล่าของเราหัวหล่อนะแล้วนางอยู่ข้างหลัง
ผู้ใดโอ้พ่อผู้ใหญ่โอ้พ่อผู้ใหญ่
<laughs> เราหัวหล่อ
โอ้ยน้ำลายเสียน้ำหมด เป็นเป็นผู้ทรงคุณตัวเราเป็นผู้ทรงคุณ
เอาไปยังขึ้นมาแค่
โอ้เราเป็นคนมีคุณค่าเนาะ
โอ้โห
หอมข้าวคั่ว
หอมข้าวคั่ว เดี๋ยว
ข้าวคั่ว
ผมเป็นคนมักเหล้ามักยาปานไหนเด้
ใน
จวด
แต่ว่า
งาน
ไปกันครับ
ซิมจักโอ่งก่อน
จวดกัน
รสหวานรับประทานง่ายแม่บ้านควรมีไว้คู่ครัวเรือนเป็นยาสามัญประจำบ้าน
บ่มีแม่บ้านนี่แหละครับ
เอาไปใส่ตู้ยาไว้
เอา
เอาอาจารย์ อาจารย์เอา
ซิมเบิ่งจักโอ่งก่อน
เจียมือสั่น
เนี่ย
อันนี้ไม่ต้องกันเองกินนะครับก็เลยบ่ได้เอาซ้อนมาห้องเพราะว่าก็มีแต่อ้ายแต่ไส้แต่พี่แต่น้อง ท่านเฮาเฮ็ดธรรมดาเฮาจะ ซ้อนนี่มา
ครับผม
บ่ได้เด้
สอนน้อยแต่ชิม
ตัวนี่ก็ถือว่าเป็นกันเองครับ
ต่างหาก เป็นคือกินกินน้ำกันเองมีแต่คนกันเองครับ
อื ม ยำยำยำ ครับผม
อิหยังครับ ท่อนี้ให้ดีมาก
นี่โป่น
ฮะ
หนึ่งโป่นแสดงว่าแซ่บหลายสันสองโป่นนี่ดับเบิลแซ่บ
เปลี่ยน
ว่าท่อนี้ให้ดีมาก
ที่อยู่หันมีบ่เอาล่าง
เฮ้ย
อัน
ให้แม่จักอัน
ภาคอะไร
ท่อนี้ดิ
ของอาจารย์อันนี้อันนี้ว่ามันยังแน่เนี่ย
เร็วเร็ว
ครับ
เห็นพออ้วนเราเห็นปลาอ้วนเนี่ย
มันมีกะพี่อีกอันหน่อยอันนึงเด้
เราถือเด็กหน่อยตัวหลาย
ครับ
ก็เลยเอาไว้ให้เรากินหลายๆนี่
เป็นยังครับ
หยา
ใกล้ค่อยใกล้ ค่อยใกล้จะได้โยนสมาคมน้ำบาวลังอ่ะล่ะ
เป็นยังครับ
หัวใจมันตัว
มัน โอ้หัวใจมันตัว
มาเลยครับยินดีต้อนรับ
หัวใจมันตัวตัวแล้วตัวอีกเอาครับผม
เข้าสู่ ทีมงานหัวใจหมันตัว
ตักโซ่ใส่จานน้อยๆนะครับพ่อ
เบิ้งรสชาติเบิ้งรสชาตินี่คือลาบหอย
ตักโซ่ใส่จานนะ
นี่พอโซ่หรอกนี่ละเบิ้งก่อนนี่ แซ่บแซ่บครับเอาพ่อพี่น้องมาเด้อ
เอาเนี่ยนะ เอาตักใส่จานนะพ่อนี่ก็พักนี่
เอา
เอามาเสียมดูสิคอมเมนต์ให้ป่ะ
เนี่ย
เนี่ย
อุ้ยจัง
นี่ครับผม แล้วก็มีต้มปลา ต้มปลาอีกหม้อบักใหญ่
นี่ครับผม
เสิร์ฟ
ก้อยหอย
ครับผม
กับผักติ้ว
ฮะ
มีมีต้มปลาเด้
ต้มปลา
ต้มปลานี่ก็บ่ได้บรรยายดอกเพราะว่าเขาเฮ็ดหลายเที่ยแล้ว
โอ้
ต้มปลานี่เขาบ่ได้เฮ็ดเด้
หอมหอม
พี่พี่พี่กุ๊กไงกุ๊กไงเชฟไงครับแม่ตือครับแม่ตือ
นี่สุดยอด แซ่บคือเขา
แซ่บคือเก่าครับผม
ย่ำใดก็แซ่บ
โอเคครับเดี๋ยวแค่นี้แหละครับ
เอามาเด้อครับเด้อ ก้อยหอยเชอรี่หรือก้อยหอยลูกครึ่ง
เอา คำใหญ่ๆจาก
ทำยังไงตุ้ยกัน
ให้ให้คุณพ่อชิมก็ได้ครับ
เอาให้
ให้พ่อรสชิมคำใหญ่ๆจักหวัด
พอจะส่งคุณซิเบิ่ง พอจะส่งคุณซิเบิ่งดูคอมเมนต์มึงเอา
คำใหญ่ๆเลยครับ
เอาเอาเอาคอมเมนต์คอมเมนต์
บ่เอาซ้อนมาให้เรา
สอนมาดูสอนมาดู
ปลาผักติ๋วเป็นแต่แซ่บ
เอาซิมแล้วก็คอมเมนต์ด้วยนี่ แซ่บบ่แซ่บเจ้าก็ว่าแซ่บแล้วเด้อ
แซ่บ
เอาเจ้าก็บ่ซิมไหม
แซ่บ
พวกข่อยกำลัง
คำใหญ่ๆเต็มช้อน
อืมทำยังไง
โอ้
เลยพ่อ
โหบักหอย สุดยอดนะครับ
โอ้ยกับ
สุดยอดสุดยอด
ผักติ๋ว
อาหารบ้านเฮาเนาะครับเนาะก้อยหอยนี่ละเลี้ยงภาคอีสานมาตลอด
อุ้ย
เป็นไงแซ่บสุดยอด อืมโอเคครับผมเอามากินก้อยหอยน้ำกันครับผมมากินก้อยหอยน้ำกันครับฝากแน่ครับผมอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวอีกหนึ่งการติดตามครับผม
ครับผมอีกช่องทางของการติดตาม
ฝากกด ติดตาม ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ครับผมวงดนตรีมาริลาขอนแก่นครับผม
ทางช่อง YouTube ครับผม
ของ YouTube วงดนตรีมาริลาขอนแก่นเลยอยู่ในเพจ
อย่าลืมครับผม
Facebook พ่อใหญ่อ้วนแดนดอกคูณ
ครับผม
อ้วนแดนดอกคูณเข้าไปรถมันสิหน้าตาล่อๆอยู่นี่หรอกพ่อใหญ่หรอก
ครับผม
ฝากไว้ครับพ่อใหญ่อ้วนกับทีมงานว่าจะเป็นพ่อใหญ่อ้วนปีเตอร์แล้วก็ทีมงานหลายๆท่านครับผมเมื่อนี้ก็ได้รับเกียรติจากพ่อผู้ใหญ่
ไม่ได้เข้าไปเลยครับ
พ่อผู้ใหญ่ครับผมเมื่อนี้เพิ่นได้รับเชิญเพิ่นมาซิมลาบหอย
ครับ
โอ้
ครับผม
เป็นผู้ชิมครับผมมาเดี๋ยวมาชิมครับ
ครับผมซิมครับ มีพ่อใหญ่อ้วนมีปีเตอร์มีน้องปินมีน้องแป้งมีบ่าวลังมี
หลายคน
หลายๆท่านครับที่มาร่วมสร้างสีสันครับฝากด้วยนะครับเด้อ
ฝากกดติดตามนั่นนะครับผม
YouTube กับ วงดนตรีมะลิลาขอนแก่น ส่วนเพจ Facebook ครับพ่อใหญ่อ้วนเนี่ยนะคุณครับ ฝากติดตามครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีคร
ครับผมสวัสดีครัับ
บ